สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่ในช่องติดดาวบันเทิง
เพื่อนๆอย่าไปดูถูก
จะจะบอกทุกคนว่าวันนี้ไม่มีพี่พีทนะครับ
เขา
เราอยู่กับธาตุทองครับ และทรายแก้ว
ท่าทองสาวเพลงท่าทองสาวต้องมาแล้ว
อุ้ย
คุณชนหัวฉัน
ทรายแก้วทำไมทำเสียงแบบนั้นล่ะคะ
ฉันจะแปลงร่างเป็นเต่าแล้ว
ทรายแก้วอย่าไป
ฉันจะเป็นเต่า
ทรายแก้วอย่าไป
ฉันจะเป็นฉลาม
เออ
เย้เย้สควินเลย
<laughs>
หกพันแล้วครับ
สองพันสอง
เพื่อนๆเข้าห้องไม่ผิดนะคะ
วันนี้ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการทรายแก้วและเต่าทะเลนะครับ
เห็นไหม
อย่า อย่าลืมชวนลูกหลานมาดูนะครับ
พี่พี่บุ๋มเต้นคนเดียว
พี่พีท
พี่พี
พี่พีทต้องเข้าสลับสิคะสลับกันไง
ไม่ทำอะไรหรอ
อ่ะอ่ะ
หนูว่านะหนูว่า
อ่ะ
ไม่ตามพี่บุ๋มนะ
มา เออ
หรอแล้วเขาจะหยิบไปทำไมอ่ะ
ทองม้วนอยู่ไหนครับ
พี่พีเขาเหมือนมีเพื่อนเล่นอ่ะ
ฝากฝากโปรโมททองม้วนให้ผู้ชม
อ่าโปรโมททองม้วน
หกพันคนหน่อยครับ ต้องอยู่ตลอดไลฟ์นะ